ปล่อยวางแล้วใจเราจะเป็นสุข เมื่อใดที่เราโมโห ลองอยู่นิ่งๆบ้าง เพื่อทบทวนดูว่า เวลาที่เหลืออยู่ในชีวิตเรานั้น จะอยู่อีกสักกี่วัน ทำไมต้องไปเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่อง อย่าเริ่มต้นเช้าวันใหม่ด้วยความรู้สึกแย่ๆเลย ทุกเรื่องราวที่เกิดขึ้น ไม่มีใครถูก ไม่มีใครผิด ทุกเรื่องที่เกิดขึ้นหากเราลองดูดีๆ จะพบว่ามีแต่ถูกใจ หรือไม่ถูกใจ หากเราทำถูกใจ ยังไงเขาก็มองว่าไม่ผิด แต่หากเราทำไม่ถูกใจ ต่อให้ทำถูกแค่ไหน ก็ถูกมองว่าผิด ฉะนั้นแล้ว อย่าไปเก็บเอามาคิด เพราะไม่มีใครเอาใจใครได้ทุกคน เมื่อใดที่กลัดกลุ้มใจ ให้สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วคิดทบทวนดูว่า ชีวิตนี้มันมีแต่ลดกับลด ทุกวินาทีที่ผ่านไป กำลังบอกเราว่า เวลาของเราเหลือน้อยลงไปอีก1วินาทีแล้ว แล้วจะมาเสียเวลากับเรื่องไม่เป็นเรื่องทำไม การที่เราได้พบหน้ากันในวันนี้ หมายความว่าเราหมดโอกาสได้เจอกันไปอีกครั้งหนึ่งแล้ว แล้วเราจะมัวมาโกรธและงอนกัน ในเรื่องไม่เป็นเรื่องทำไม เมื่อใดที่เราถูกเอาเปรียบ ลองปล่อยวางดูบ้าง พูดมากจะเสียมิตร คิดน้อยก็เสียเวลา ซื่อสัตย์ไว้ เวลาไปไหน จะได้ไม่มีใครพูดลับหลังในทางที่ไม่ดี แค่นี้ก็เพียงพอ ให้เราสุขใจได้แล้ว เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านเข้ามา มันก็แค่กระทบเรา ชั่วครู่ชั่วคราว เดี๋ยวเดียวก็ผ่านไป ทุกข์เข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป สุขเข้ามาแป๊บๆ เดี๋ยวก็ผ่านไป ไม่มีสิ่งไหนที่จะอยู่กับเราได้ตลอดเวลา เมื่อใดก็ตามที่มีใครบางคนเข้ามาทำให้เราเสียใจ ลองปล่อยให้มันเป็นไปตามที่ควรจะเป็น ทบทวนดูว่า ชีวิตนี้ ไม่มีใครอยู่ยงคงกระพัน ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างก็จะเป็นไปตามกาลเวลาของมัน เมื่อใดที่เรารู้สึกโดนแย่งอะไรไป ให้ลองไตร่ตรองดู ไม่มีใครครอบครองสิ่งไหนในโลกนี้ได้ตลอดไป และไม่มีใครเป็นเจ้าของสิ่งใดแท้จริง แม้แต่ร่างกายของเรา ก็ยังต้องคืนสู่ธรรมชาติ อาจไม่รวยล้นฟ้า แต่เราก็สามารถมีความสุขอันแสนเรียบง่ายในแบบของตัวเราเองได้เหมือนกัน แค่สุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคภัย ก็นับว่าโชคดีที่สุดแล้ว ความสุขง่ายๆที่เรามองข้าม วันนี้ยังกินข้าวได้ ยังนอนหลับสบาย มีบ้านให้หลบฝนหลบแดด มีเสื้อผ้าให้สวมใส่ไปเที่ยวได้ มีคนรักอยู่ข้างกาย มีงานประจำให้ทำ และยังสามารถทำสิ่งอื่นได้อีกมากมาย แค่นี้เราก็ถือว่า โชคดีกว่าใครๆอีกหลายๆคนแล้ว